Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับบักเซียนเล่าข่าวกันนะครับ ไบรตันและวูฟแฮมตันต่างลุ้นสถิติที่ดีและแย่ที่สุดของสโมสร ในเกมที่ทั้งคู่เจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันนี้ทัพนกนางนวลออกสตาร์ทได้ดีในซีซั่นนี้ โดยแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นจาก แปด เกมแรก เก็บไป สิบห้า คะแนน หลังอยู่อันดับที่ หก ของตาราง ในขณะที่สโมสรสามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมเจอกับหมาป่า จะทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มได้เป็น สิบแปด คะแนน จาก เก้า นัดแรกซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรในการเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษเลย ในขณะที่ทีมของแกรี่โอนินยังไม่ชนะใครเลยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ โดยแพ้ไปถึง เจ็ด จาก แปด เกม มีคะแนนเดียวเท่านั้นอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง ความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองประตูต่อหนึ่งในสัปดาห์ที่แล้ว ทำให้ทีมต้องแพ้เป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันแบบยิงประตูใส่คู่แข่งได้ หากเกมนี้ทีมไม่สามารถทำประตูได้ แพ้อีกครั้งจะถือเป็นเกมที่ หก ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่แมนซิตี้ทำไว้เลย ก็คือเป็นสถิติการแพ้สูงสุดนั่นเอง โอเคครับ ยังไงบักเซียนขอฝากข่าวสารนี้ไว้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะอัปเดตทุกวัน ตลอดเลยนะครับ